สวัสดีค่ะวันนี้เราได้รับงานให้มาขุดเอาหินจากที่มันถล่มลงมาบนถนนให้เอาออกขนออกไปนะนี่รถก่อสร้างจิ๋วมารวมตัวกันเพื่อที่จะทำงานกันแล้วเดี๋ยวเรามาขุด เอาหินออกดีกว่ามาช่วยกันดีกว่าเพราะว่านี่มันกีดขวางทางการจราจรเขาเดี๋ยวเราจะขนหินตรงนี้ออกให้หมดแล้วก็จะเกลี่ยดินให้ดินมัน เป็นถนนที่เดินออกค่ะ วิ่งรถวิ่งผ่านได้สะดวกนะ ตุ่มเร็วเลยมันเป็นงานรีบเดี๋ยวไม่มีถนน รถวิ่งค่ะวิ่งผ่านไม่ได้เนาะ
พอดีตอนนั้นเราสร้างและมี
มีหินหล่นลงมาทับไง
หินหล่นเพราะว่าอากาศฝนตกหนัก่
ใช ดินถล่มเกิดขึ้นก็เลยมี พวกหินสไลด์ลงมาเนาะนี่ทุกคนเอาไปเทไว้ข้าง
พอตอนนั้นเราทำแนวเอียงเอียงเราทำยังไม่เสร็จทางยัง
เสร็จแล้วแต่ว่าอันนี้คือหินสไลด์ลงมาเฉยๆ
เสร็จ และมีรถได้เกิดการอุบัติเหตุ
ใช่เดี๋ยวคนกูเจ้าหน้าที่เอาออกเดี๋ยวเกิด อุบัติเหตุขึ้นเนาะไปก่อนเทก่อนนี่แล้วก็เราก็จะใช้นี่เกลี่ยดินลงไป
แถวนี้มีอุบัติเหตุเยอะเพราะว่าหินถล่ม
ใช่ ใช่ นี่เกลี่ยลงไปอันนี้ก็ช่วยเกลี่ยเลยนี่
ใกล้ได้แล้ว
นี่นะคะจะได้แบบเป็นถนนที่สวยงามเดี๋ยวเอานี้เกลี่ยอีกรอบก่อน นี่จากที่มีหินลูกใหญ่ๆนี่ เอารถบดมาบดให้มันลงไปแน่นๆก่อนนะ
กลายเป็นหินลูกเล็กๆ
กลายเป็นถนนที่สามารถรถสามารถวิ่งผ่านได้เห็นไหมเนี่ยนี่เอาอีกสักรอบก่อนบดอีกสักรอบสองรอบให้มันแน่นๆรถจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุเนาะ
ใช่
นี่ดูนี่ไหนไหนเอาเขี่ยดินลงไปอีกก่อนนี่ ถมไว้ถมไว้แล้วก็ เสร็จแล้วนี่คือถนนของเราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
ล้อหินดำหมดเลย